สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับเอมี่อีกแล้วเนาะ วันนี้มันเกมแมวนี่นะ ที่เป็นมุมขวาบนสุดเลยค่ะ แล้วเข้าเอมไว้อยู่แล้วนะ โอเค เข้ามาหน้านี้นะคะ จะเป็นแมวเข้ามาในตอนแรกใครเพิ่งเริ่มเล่นน่ะ มันจะเป็นสุ่มให้ ขวาบนนะคะ เป็นเงิน อันนี้จะเป็นตัวที่สะสม บางทีกดไม่ได้ก็ไม่ต้องตกใจในพวกเครื่องเล่นใหม่ๆนะคะ มันจะยังคลิกเข้าไม่ได้ตอนแรก ส่วนนี้เป็นของเล่นที่น้องแมวได้มา นี่คือเวลาซื้อแมวใหม่แต่ไม่สามารถสุ่มได้ ส่วนไอ้ฟ้าๆนะคะ คือดูคลิปวิดีโอแล้วจะให้เงินมา 30 เหรียญ ส่วนสีส้มเป็นของตกแต่งน้องหมา เอ้ย น้องแมว ส่วนอันนี้ก็เป็นเงินรายสัปดาห์ แล้วก็นี่เซน setting โอเคเนี่ย กดเข้าไปมันจะมีรูปหัวนะคะ มีรูปหัวแล้วดูตรงนี้นะ โหมดเหรอ หรือมด <laughs> มด โหมดมั้ง เนี่ยมันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ความรู้สึกของน้องแมว ขอเปลี่ยนตัวก่อนแล้วกันนะ ชอบในตัวนึงมากกว่านะคะ ตัวนี้ ตอนแรกได้แมวไม่สวยเพราะมันก็อย่างนี้ทุกคนอะเนาะ เนี่ยมันจะมีหัวเล่นไปแล้วใช่ไหม แล้วก็ให้อาหาร อันนี้ไม่ต้องเสียตังค์นะคะ ได้ให้ไม่จำกัดเลย แล้วก็นี่คือออกไปข้างนอก ค่ะ งั้นเนี่ยมันจะน้องแมวจะไปคาบอะไรมา เราจะสะสมของไปเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่นตุ๊กตา อะไรอย่างงี้เนาะ เราไม่เล่นแมวตัวมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นเกมค่ะ กดตามนี้เลยนะ ก็เล่นเข้าเวลาระหว่างน้องแมว มาไปเล่นข้างนอกนะคะ ตอนแรกจะไปแค่10วิอะไรประมาณนี้เนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นเลย ตอนนั้นยังไม่กี่วิเองนี่200แล้วอะ200วิแล้วอะก่อนมันจะกลับมาเนาะ ก็เนี่ยเล่นไปเก็บเงินก็เป็นเกมที่น่ารักมุ้งมิ้งดีเนาะ สำหรับใครที่เบื่อแล้วเน็ตไม่ค่อยแบบดีอะก็สามารถเล่นได้เนาะ ทาง iOS และ Android ค่ะ ไปโหลดได้ ก็ยิ่งเล่นเยอะยิ่งเหนื่อยนะคะ แล้วก็สะสมเงินไปเรื่อย ไอเม็ดสีม่วงๆหาได้คือน้องแมวไปเดินเนี่ยแหละ บางวันมันคว้ากลับมาได้ แต่บางวันก็ไม่ได้ ก็แล้วแต่ว่าเขาหยิบอะไรมาได้บ้าง เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ นี่มาแค่ลองเล่นให้ดู เพราะว่าเห็นว่าเป็นเกมใหม่ ใครที่อยากลองเล่นแต่ยังไม่กล้าโหลดว่ามันจะสนุกไหมก็มาลองเล่นให้ดู อาจจะไม่ได้แค่สนุกมากแต่ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ โอ้ร้อนมากเลย ตอนนี้อยู่ห้องที่มีแอร์แต่ไม่ได้เปิดแอร์ <laughs> โอเค ใครดูแล้วก็ฝาก Subscribe หรือไลค์กันหน่อยนะคะ 1ไลค์เท่ากับ100ล้านกำลังใจเลย ตอนนี้คือไม่ค่อยมีคนไลค์ Subscribe ก็ไม่มี จะมีคนติดตามอยู่บ้างวันคนสองคนก็ขอบคุณนะคะ ใครอยากให้แคสเกมอะไรก็บอกมาเนาะ ยกเว้นเกมที่เสียตังค์อาจจะไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ LINE Play ก็เดี๋ยวนี้คือแบบ มีอวตารตัวแทนนะคะถูกแบน แล้วก็มีคนบอกตัวแหลกมันจะถูกแบนด้วยทุกตัวที่เข้าในเครื่องไงก็เลยย้ายเครื่องแล้วก็เล่นก็เลย อาจจะลำบากนิดนึงเนาะ เห็นใจกันด้วย เสียงอะไร สอดแทรกมาก็ขออภัยนะคะ โอ้ยอะไร โอ้โห101อีก100 วิกว่าน้องแมวจะกลับ ก็เล่นค่าเวลาไปก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวน้องแมวกลับก็พอละคลิปนี้นะคะก็แค่มาลองเล่นให้ดูเฉยๆ ค่ะ แม่เรียกนะ <laughs> อยากให้น้องแมวกลับมาเร็วๆจัง นี่เคยบอกนี่ไง1อุ้งแมวเนี่ยได้1 บาท ไม่ใช่1 บาทอะ1 เหรียญเนาะ
อ้าวไม่เปิดแอร์อะ แอร์นี่ไม่เปิดสวิตช์เลย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา เดี๋ยวมา แม่เรียกขออภัยด้วย โอเครอน้องแมวใหม่40 วิ โอ้ ไม่ได้เล่น ก็เมื่อกี้คืออัดใหม่ตั้ง3 รอบเพราะว่าแม่คือพูดอ่ะก็ขอโทษด้วยนะครั้งนี้ก็ขี้เกียจอัดแล้วจริงๆ ก็จะลองกลับไปดูคลิปก่อนว่าดีอยู่ไหม น้องแมวกลับมายังไงเล่นรอ นี่คือขอออกจากห้องนอนนะ โอเค กลับมาแล้วได้รูปภาพมาเนี่ยมันจะได้เงินด้วย โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเสียงรบกวนขออภัยฝากติดตามกันด้วย